มาลี่เฮ็ดหยังล่ะอยู่ผู้เดียววัน
ถูขี้ไคลให้อึ่ง
ฮะ
มาถูขี้ไคลให้อึ่ง
ใส่ล่ะ
นี่เด้
ถูขี้ไคล โอ้ ฝนตกได้กินต้มอึ่งละมื้อเนี่ย ไข่บ่ล่ะเนี่ย
อึ่งไข่
ใส่เอาซุ่มถูแล้วมาเบิ่งกันนะ ป๊าดมีแต่ตัวใหญ่ๆ
โลหนึ่งได้เนี่ย
โอ้ย ไข่แม่นบ่
ไข่เต็มท้องอันเนี้ย
ครั้งแรกของปี
มาค่ะพี่น้องมื้อนี้เพ็กสิต้มอึ่งค่ะ ได้อึ่งไข่มา
โอ้
ต้มน้ำไว้เรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ นี่ น้ำเพ็กต้มใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดเรียบร้อยนะคะน้ำเดือดแล้ว อึ่งนี่เพ็กล้างทำความสะอาด เอาอีหยังก็เขาเอิ้นเอา
เมือก
เมือกเพิ่นออกเรียบร้อยนะคะ ลวก
นี่แต่โตพี่ๆบ่
แล้วก็เอาเมือกออก
ป๊าด
นี่น้ำเดือดแล้วใส่ลงไปลวกค่ะ
อย่าให้เห็นคักมัน <laughs> สิผิดเพิ่น
มื้อนี้สิเฮ็ดเป็น ต้มซั่ว
อยากแบบอัน
ต้มซั่วอึ่ง
อยากแบบสไตล์ทั้งศรีสะเกษทั้งหยังน่ะนะต้มแบบเขาเอิ้นต้มซั่วบ่
ค่ะ ต้มซั่วปกติสิเป็นต้มซั่วกบต้มซั่วไก่จั่งซี้แต่ว่าอันนี้สิเฮ็ดเป็นต้มซั่วอึ่ง
ต้มซั่วเบิดโต
แม่นอันปกติถ้าแม่นต้มซั่วกบเราต้องเอามา
ฉีกแม่นบ่
ฉีกเอามาบีออกไก่ก็เอามาฉีกเป็นตอนแต่ว่าอันนี้สิต้มซั่วแบบเป็นโต แซ่บค่ะ ต้มซั่วนะคะ เพ็กสิเอาใส่ ใบบักขามอ่อนแต่ว่าบ่ฮู้ว่าใบบักขามอ่อนสิมีบ่นะคะซื้ออันนี้มาเตรียมไว้แล้ว ใบสมโมง ถ้าบ่มีใบบักขามอ่อนก็ใส่ใบสมโมงก็ได้ค่ะหรือคันบ่มีทั้งสองก็ใส่เป็นอันบักขามเปียกก็ได้ใส่เป็นบักขามเปียกใส่บักนาวแต่ว่า พวกใบบักขามอ่อนสิแซ่บกว่าเนาะค่ะ นี่ละเพ็กก็สิต้มไว้จนว่าเพิ่นเปื่อยค่ะแม่น
ต้มให้เปื่อยบ่ จังมาปรุงบ่
นานเปื่อยอยู่เด้นี่
เออก็ต้มไปก่อน
แล้วก็พอต้มแล้วเพิ่นเปื่อยเพ็กจังจะมาปรุงที่หลังค่ะเพราะว่าต้มซั่วจะมาปรุงหลังจากที่ทุกอย่างเพิ่นเปื่อยเรียบร้อยนะคะจังปรุงวิธีปรุงก็บ่ยากค่ะเดี๋ยวจังมาเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง
ปิดหม้อ
นี่ อย่าเบิ่งคักหลาย
เบิ่งคักบ่ได้ผิดเพิ่น
เดี๋ยวจังมาเบิ่งค่ะพี่น้อง ต้มอึ่งเปื่อยแล้วเด้อค่ะเพ็กก็สิใส่นี่
ส้มโมงบ่
ใบส้มโมงใส่ลงไป เพิ่มความเปรี้ยว
ใบบักขามอ่อนบ่มีเนาะ
แม่นใบบักขามอ่อนบ่มีหาได้แต่ใบส้มโมงก็เลยใส่เท่าที่หาได้ค่ะพี่น้อง
ผักแพรวก็บ่ได้มามื้อนี้
ผักแพรวก็บ่มี
บ่เป็นหยังเอาซ้ำเฮามีก็แซ่บคือเก่าแม่นบ่
เรียบร้อยแล้วเด้อค่ะพี่น้องเดี๋ยวเพ็กจะปรุงรสค่ะ เครื่องปรุงก็บ่มีหยังหลาย ปิดไฟ ปรุงรสเลยค่ะพี่น้อง ผงนัว ที่ขาดบ่ได้ ข้าวคั่ว เอาซ้ำนี่ละเพราะว่าพริกเผ็ดแห้ง น้ำปลา นี่ค่ะ ต้มซั่วเพ็กสิใส่เป็น หอมแดงหรือจะใส่เป็นต้นหอมก็ได้แล้วก็มีสะระแหน่ แล้วก็หอมเปรย์ ใส่ลงไปโหลดเพิ่มความหอมค่ะ
คนแห้งนะ
คนแห้งบ่ได้
ขาขาด หอม ใส่ผักลงไปรู้สึกว่าหอมเลย
หอมแบบอันนี้เลย ต้มซั่วทั้งบ้านเพ็กเพิ่นจะใส่ข้าวคั่วนำค่ะเพิ่มความหอม อู้พี่น้อง เปื่อยดีคักเด้นี่
ชิมเบิ่ง
อ่ะซิมเบิ่ง
โอ้เสียงฟ้า
แซ่บแล้ว ป๊าดมาเด้อค่ะพี่น้อง มากินต้มอึ่งไข่ ต้มซั่วอึ่งไข่ ต้มแบบเป็นโตอุ้ยหอมคัก